อะไรวะ กินก๋วยเตี๋ยวด้วยกัน อันนี้เป็นวุ้นเส้น ชิ้นเนื้อ วุ้นเส้น วุ้นเส้นลูกชิ้นเนื้อ ลูกชิ้นเนื้อ อืม สดน้ำก่อน อืมร้อนร้อน อืม ร้อนร้อนลวกคอเดียวกัน อืมลูกชิ้นเนื้อ อืม อืม วุ้นเส้น อืม อืมอร่อย